นะครับที่ได้รับเกียรติจาก ตำบลนาแลนะครับอาจารย์ สุวินนะครับท่านได้จัดหลักสูตรเป็นหลักสูตรยนต์บอกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุด ในการเป็น เรียกว่า คนอนุรักษ์ ความรู้
พร้อมนะครับเนาะยินดีครับผมสาธุครับ เดี๋ยวขอเชิญ อาจารย์ตู่เลยเนาะผมว่าหมูเนี่ยจะป้าพวกนี้ไปกินอ้อพญากันนะครับ เนาะเดี๋ยวอู้ไปจะเลยเพลแล้วนะครับ มีอย่างนะครับเนาะก็ขอฝากกิจกรรมว่าวันเนี้ยนะครับจนถึงบ่าย
พยายามจะสืบทอดให้ลูกให้หลานต่อไป พยายามจะให้สูญหายเพราะบ้านแรงเงานี่สร้างมาได้150แหล่งเรียนรู้ เป็นเครือข่ายร่วมกันกับกลุ่มโฮงฮอมพญาหมอเมืองล้านนาที่พระธาตุไอองค์ที่พระอาจารย์เมธาวินได้นำขับเคลื่อน แล้วก็เอามารวมกลุ่มกันกับชมรมฮอมฮักเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ก็คือมาจุดเดียวเนี่ยมาแล้วนี่ก็คือมากลุ่มสวนสมุนไพรกัน
ช่วยเหลือ ดูแลคุณภาพชีวิตของคนในสังคมในชุมชนต่างๆเนี่ย นะครับลำพังอาศัยระบบราชการ มันไม่เพียงพอ นะครับไม่พอและก็ไม่ทั่วถึง และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญนะครับระบบราชการ
หอซึ่งวัด โรงเรียนชุมชนและกับกลุ่มหมอเมืองหมอชาติพันธุ์อำเภอเวียงแก่น คือเขาร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อเป็น
หลวงพ่อมนัส หรือ พระครูโสภิตกิจจาภรณ์ได้ สร้างสถานที่ที่หนึ่งเป็นโรงเรือนเล็กๆ
ว่าวันหนึ่งเนี่ยวิชาของพวกเนี้ย มันจะไปต่อลมหายใจได้นะครับดีกว่าเราออนไปอย่างติดพิพาทเนาะอย่างชายแดนนะครับน่าเป็นห่วงนะครับเนาะชายแดนนี่เป็นกลุ่มเสี่ยง
แหล่งเรียนรู้ เป็นเครือข่ายร่วมกันกับกลุ่มโฮงฮอมพญาหมอเมืองล้านนาที่พระธาตุไอองค์ที่พระอาจารย์เมธาวินได้นำขับเคลื่อน แล้วก็เอามารวมกลุ่มกันกับชมรมฮอมฮักเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ก็คือมาจุดเดียวเนี่ยมาแล้วนี่ก็คือมากลุ่มสวนสมุนไพรกันห้องนัก แต่สำหรับของหมอเมืองเขานั่น ก็จะหิบยาส่งขายนะละ จะมาต้มกินแต่เป็นการเป็นงานก็บ่ค่อยมีละ จะใกล้จะสูญหาย นั่นแหละความเด็กกำพร้ายากจนในเขตอำเภอเวียงแก่นเฮาเป็นการกุศลซึ่งญาติโยม ท่านไหนมีจิตศรัทธามีเจตนาที่จะบริจาคเป็นเพิดทิชชู่ เป็นโต๊ะเป็นตังเป็นเตียงเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองหรือวัสดุอุปกรณ์ในการ งานบุญเขาก็เลยมาย่างไว้หาก่อน หลายงานบุญเนี่ยก็บอกกล้ามา วันนี้เขาเปิดชมรมฮอมฮักเข้ามาแห่งแล้วนี่นะ ตามสภาพว่า เขาอยู่ชายแดนเนาะอยู่ชายแดนลาว จะยากอย่างทับอย่างเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากสักหน่อยหนึ่งการรวมกลุ่มรวมตัวกันมาอยู่คนละที่เพื่อเป็นกำลังคนเนี่ยเพื่อจะให้คนในเวียงแก่นของเราได้สุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี
ความเชื่อ นะครับความเชื่อสิ่งเหล่านี้ มันช่วยมาส่งเสริมในการดูแลเรื่องสุขภาพให้กับคนในพื้นที่ ทางวิชาการ แค่นั้นเอง นะครับแต่ผลที่เราทำมาเนี่ย
ดำหัวผู้เฒ่าคนแก่บางทีที่จะหายนะครับ ลูกหลานรู้จักกันเพราะอย่าง เพราะมันแบบมีการ
อยู่ชายแดนลาว จะยากอย่างทับอย่างเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากสักหน่อยหนึ่งการรวมกลุ่มรวมตัวกันมาอยู่คนละที่
นะครับที่ได้รับเกียรติจาก อาจารย์แดง เล็ก นะครับ บอกว่าเป็น ในการเป็น คน ความ
พร้อมนะครับเนาะยินดีครับผมสาธุครับ เดี๋ยวขอเชิญ อาจารย์ตู่เลยเนาะ